สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลวันพีซนะครับ อันนี้เป็นงาน wcf นะครับ นี่เลย สวยเลยครับ ให้ดูอะไรพอดีผมไม่ได้ซื้อนี่มาแบบตัวหมุนนะหมุนเอง ถือว่าสวยเลยครับ ผมชอบไปตรงนี้นะ มันขยับได้ ถือว่าสวยครับ แนะนำให้ซื้อมาเก็บได้ครับ แต่แนะนำให้ซื้อใหญ่ซื้อแยกนะ ให้ซื้อคู่นะ เพราะคู่กันมันจะดูสวย แต่ถ้าเกิดซื้อ ถ้าเกิดหันหน้าแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ให้คู่กันอย่างเงี้ยโอเคเลย เป็นภาควาโนะนะครับ ที่ผมซื้อมาเป็นแมวแดงนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมารีวิวไคโดให้ดูนะครับ อย่างสวยอะรายละเอียดงานผมว่า อืม ถือว่าโอเคนะครับตำหนิไม่ค่อยมีนะ มีป่าวะ อ่ามีมีตรงนี้นิดนึงครับ เห็นรอยสีฟ้าไหมครับ สีฟ้า สีฟ้าหน่อย มีรอยเลอะนิดนึงครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้รายละรายละเอียดงานก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ จากที่ดูนี่น่าจะไม่มีสีตกอะไรนะครับ จากที่ดูไม่น่ามีสีตกอะไร ก็มีแค่ลูฟี่ก็โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ราคาไม่แพงพอจับต้องได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ